ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้นะครับผมนะ ผมจะมาประกาศว่านะครับ ผมรับซื้อ ID เกม 1 ID นะครับผมประกาศรับซื้อเกมนะ ซื้อ ID เกม Dream League Soccer นะครับ คือเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมโดนแฮ็ก ID เกมไปนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมว่าผมจะตั้งใจปั้นทีมใหม่นะครับ แต่ผมทำใจไม่ได้จริง ๆนะครับ จะต้องมานั่งปั้น ID ใหม่นะ เพราะว่าเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่า กว่ามันจะเป็นการ์ดดำทั้งทีมได้มันใช้เวลาหลายปีจริง ๆ นะ ต่อให้เติมเงินก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการด้วยนะครับนะ ซึ่งผมต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ซึ่งผมทำใจไม่ได้จริง ๆ นะ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ จะรับซื้อ ID เกมดีกว่า เสียเงินครั้งเดียวให้มันจบนะครับนะ ใครมี ID เกม Dream League Soccer นะครับ อยากเสนอขายให้ผมนะ ผมเอาแค่ ID เดียวนะนะครับ ใครอยากขายให้ผมนะครับ เข้าไปในลิงก์ Facebook ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพมาให้ผมดูนะครับ ถ้าผมสนใจของใครนะครับ ผมจะทักคนนั้นนะครับ ผมจะเปิดดูทุกทุกคนเลยนะ ถ้าใครทักมานะครับ ผมจะเปิดดูทุกคนนะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพมาให้ผมดู ถ้าผมสนใจผมจะตอบคนนั้นนะครับ ถ้าผมอ่านแล้วไม่ตอบคนไหนก็แสดงว่าผมไม่สนใจนะ ก็ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะ ก็คือถ่ายแคปรูปแบบนี้มานะเพื่อนๆ เข้ามาที่ตรงตลาดนะครับ ตรงนี้นะเนี่ย แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ นี่เส้นบรรทัดนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลนักเตะของเพื่อนๆนะครับ ก็แคปหน้าจอนี้มาหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็เลื่อนมามีนักเตะกี่คนก็แคปมาครับ นี่ อันนี้ของผมมันมีแค่นี้เนาะแล้วก็แคปรูปนี้มานะครับ มันก็จะได้เป็นสองรูปแล้วเนาะบางคนก็ได้สองรูปสามรูปนะครับ แล้วก็แคปรูปตรงนี้มานะครับ เข้ามาตรงที่ My Club นะครับ นี่เอ้ยใช่ป่าวะเออใช่ แล้วก็เข้ามาที่ตรงสนามนี้นะครับ นี่นะ นี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ เนี่ย แคปรูปมาให้ผมดูนะครับ มันถ้าเพื่อนๆคนไหนอัพดาวเต็มนะครับ อัพดาวทุกอย่างเต็มสนาม90,000คนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ราคาสูงขึ้นนะครับนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ดาวสองดาวสามดาวสามดาวประมาณเนี้ยไอ้มันก็จะไม่แพงนะครับเพื่อนๆนะอ่ะพอเข้าใจเนาะแคปหน้านี้มาหนึ่งรูป แล้วก็แคปหน้าตลาดมาอีกประมาณสักสองรูปสามรูปนะ แคปนักเตะมาให้หมดเลยนะการ์ดดำผมจะเน้นการ์ดดำนะ ผมจะเน้นการ์ดดำซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผมไม่ไหวที่จะปั้นนักเตะแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจะมาปั้นเองแล้วกันเนาะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจขาย ID เกมให้ผมนะครับ ก็ ก็ลองส่งรูปทีมมานะครับ เดี๋ยวผมจะ พิจารณาอีกทีนึงนะครับ ถ้าผมสนใจของใครนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตอบเนาะ นี่นะครับ แคปหน้านักเตะมานะครับ แล้วก็แคปสนามมานะครับ อ่ะ นี่เอาเข้าไปไหนวะเนี่ยอ่ะ นี่แล้วก็แคปหน้านี้มานะครับ แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากขายให้ผมนะ ขอคนจริงใจนะครับ ขอคนจริงใจนะครับ อย่าโกงอย่าอะไรผมเลยนะครับ ขอร้องนะครับ แค่นี้ผมก็เจ็บปวดมากพออยู่แล้วนะครับนะ ขอคนจริงใจนะครับ คนเกรียนๆอย่าเลยนะครับ ขอร้องเลยนะ อย่าเลยนะครับ ผมอยากได้ ID เกมจริง ๆ นะครับ ถ้าให้ผมปั้นใหม่ ผม ถามว่าปั้นได้ไหมมันปั้นได้ แต่ว่า มันใช้เวลานานจริง ๆ นะครับ ต่อให้ผมเติมเงิน มันก็ ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะ ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือต้องซื้อ ID เกมใหม่เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะทำคลิป YouTube ต่อไปได้นะ ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆคงจะเข้าใจผมเนาะ นะมันปั้นต่อไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ไม่ไหวจริง ๆ นะดูดิ มีนักเตะการ์ดทองอยู่การ์ดเดียวนะครับ มีอยู่คนเดียว แล้วไม่ใช่ตัวหลักที่ผมจะเล่นด้วยนะครับ มันเลือกไม่ได้นะ เลือกแต่นักเตะคนไหนมาให้ผมก็ไม่รู้ไอตัวนี้เก่งสุดนะ ตอนเริ่มเกมเนาะมันให้เลือกได้หนึ่งคนนะครับ ก็เอาตามนี้นะครับเพื่อนๆ แคปรูปส่งมาใน Facebook ผม เดี๋ยวผมจะพิจารณา อีกทีหนึ่งว่าผมจะเลือกของใครนะ ถ้าผมไม่ได้เลือกของใครก็ขอโทษเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณที่ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ถ้าผมสนใจผมจะซื้อเลยนะครับ นะเอาตามนี้นะครับเพื่อนๆ หวังว่า จะมีคนเสนอขาย ID เกมให้ผมนะครับ ขอคนจริงใจด้วยนะ ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวเรามาตกลงกันนะครับ โอเค ตามนี้แหละ ขอบคุณครับ